คำถามก็คือว่า SCB เนี่ยพอเป็นพระนามของพระองค์เนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ต่างเลยกับก่อนหน้านี้ที่เป็นของพระองค์ส่วนหนึ่งและเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนหนึ่งหรอคะ
เดิมเป็นส่วนพระองค์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นส่วนพระองค์ในนามพระปรมาภิไธย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังแยกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์อยู่ แต่ใส่ชื่อ ผู้จัดการกองทุนจะใส่ชื่อใครก็ได้ครับนะแต่เจ้าของก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะครับ มันไม่ได้ต่างอะไรครับ ถูกไหมฮะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือความรับผิดนะฮะก็ยังเป็นเรื่องของกรรมการทรัพย์สินเพราะพระเจ้าอยู่หัวท่านไม่ได้ทรงไปลงไปยุ่งอะไรนะฮะผู้อำนวยการทรัพย์สินก็ยังเป็นคนรับผิดชอบอยู่นะครับนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับนะอันนี้ก็
อาจารย์หมายถึงทั้งก่อนและหลังเปลี่ยนหกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
อืม
เหมือนเดิมทุกอย่าง
อยากจะมัน
เปลี่ยนชื่อเฉยๆ
อ่ะ
มันจะเหมือนเดิมได้อย่างไรคะคือเมื่อกี้อาจารย์พูดใช่ไหมว่าอ่ะตอนแรกมันแบ่งเป็นสองอัน โดยมีสองชื่อ ตอนเนี้ยมันเป็นสองอันแต่มีชื่อเดียว เพราะงั้นเนี่ยเอาละถ้าแล้วพอมันเป็นชื่อเดียวแล้วเนี่ย
แล้วคุณกับปนัสยากับรุ้งต่างกันไหม
เราจะแยกได้ยังไง
จอมขวัญกับขวัญต่างกันไหมปนัสยากับรุ้งต่างกันไหม
คะ เออ
อ่า
หนูว่าอันนี้คนละเรื่องนะ
คนเรื่องเดียวกันกรรมสิทธิ์คนเดิมถูกป่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะอาจารย์
กรรมสิทธิ์คนเดิมใส่ชื่อใครก็ได้ ถูกไหม
ความหมายของอาจารย์อันนี้นะความหมายของอาจารย์คือทรัพย์สิน
มันยังมี voting right อีกนะถ้าเกิดเข้าไปในบริษัทต้องมีสิทธิ์ในการโหวตอีกนะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เดิมนะคะกับทรัพย์สินส่วนพระองค์เป็นเดี๋ยวนะอาจารย์กำลังจะ
ใจหลัก ใจความหลักสำคัญคือคำว่า voting rights ไม่รู้ว่าพวกคุณเคยถือหุ้นบริษัทหรือเปล่าพอประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะฮะสิทธิ์ในการโหวตเนี่ยเป็นสัดส่วนตามกรรมสิทธิ์ของผู้ถือหุ้น สมมติว่านะ หุ้นของไทยรัฐทีวีเนี่ยมีผู้ถือสามคนนะคนละสิบคนละสิบคนละสิบเป็นสามสิบแต่สามคนนี้ใครจะถือก็ช่างแต่ถ้าโหวตบอกว่าให้คนนี้จัดการหรือโหวตว่าจะเอาเรื่องนี้นะมันก็เป็น voting rights ของคนเดิมเพราะฉะนั้นในแง่ของ voting rights มันไม่ได้ต่างอะไร ถูกไหมฮะ แล้วก็ท่านไม่ได้โหวตเองนะครับก็เป็นกรรมการทรัพย์สินไปโหวต นะฮะเพราะฉะนั้นน่ะโดย voting rights จะเป็นชื่อ A B C D ถือแต่ถ้ารวมกันแล้วโหวตเหมือนกันนะก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนชื่อ หรือจะไม่เปลี่ยนชื่อ voting rights ก็ยังอยู่ที่เจ้าของกรรมสิทธิ์เหมือนเดิมแค่นั้นเองครับหลัก